เล่านิทานผี
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อทิพย์ค่ะ วันนี้ก็อยากจะมาเล่าประสบการณ์ในระหว่างการตั้งครรภ์ของตัวเองให้ทุกคนฟังกันค่ะ ตอนที่ฉันท้องได้5 เดือน สามีของฉันก็ต้องบินไปทำงานที่ต่างประเทศราวๆ1 สัปดาห์ ทำให้ฉันต้องอยู่ที่บ้านคนเดียว จริงๆ แม่ของฉันก็อยากจะมาอยู่เป็นเพื่อน แต่ฉันก็บอกแม่ว่าไม่เป็นไร ฉันอยู่บ้านคนเดียวได้ เพราะมันแค่อาทิตย์เดียวเอง แต่แล้วเหตุการณ์ทุกอย่างมันกลับเริ่มต้นขึ้นในวันที่3 เมื่อสามีของฉันไม่อยู่บ้านไปทำงานที่ต่างประเทศ คุณพ่อเพื่อนบ้านท่านเกิดเสียชีวิต โดยประสบอุบัติเหตุกระทันหัน และงานศพนั้นก็ถูกจัดขึ้นข้างบ้านของฉันนี่เอง ฉันจึงคิดว่าถ้าไม่แวะไปที่งานศพเลย มันก็จะดูน่าเกลียดไป เพราะไหนๆก็เป็นคนรู้จักกัน เคยคุยด้วยกันบ่อยครั้ง ฉันจึงได้แวะไปไหว้ศพพ่อเพื่อนบ้านที่อยู่ข้างๆที่สนิทกันสักพัก และในระหว่างที่ฉันกำลังจะเดินกลับบ้านของตนเองนั้น ฉันก็ได้ยินเสียงผู้ชายคนหนึ่งเรียกชื่อฉันมาจากด้านหลัง
ทิพย์ ทิพย์ ไปด้วยสิ
ค่ะ ฉันดันขานรับเสียงเรียกนั้นไปตามสัญชาตญาณโดยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครเป็นคนเรียกชื่อของฉัน เพราะพอฉันมองหันกลับไป ฉันกลับไม่พบใครเลยสักคน ทำเอาฉันรู้สึกแปลกใจมาก ในคืนนั้น ฉันก็ได้ตรวจเช็คประตูหน้าต่างบ้านว่าล็อกเรียบร้อยดีหรือยัง เนื่องจากตอนนี้ฉันอยู่ที่บ้านคนเดียว และกำลังตั้งท้องลูกอยู่ด้วย เลยต้องระมัดระวังตัวเองให้มากๆ เมื่อฉันมั่นใจดีแล้วว่าล็อกทุกอย่างในบ้านเรียบร้อย ฉันก็ได้มานั่งที่โซฟา พลางพูดคุยโทรศัพท์กับคุณแม่ที่ห้องรับแขก ก่อนที่ฉันจะได้เล่าให้คุณแม่ฟังว่า คุณพ่อเพื่อนบ้าน ท่านได้เสียชีวิต และเมื่อเย็นนี้ฉันก็ได้ไปร่วมงานศพมา ทันทีที่ฉันบอกแม่ไปแบบนั้น ฉันก็โดนแม่บ่นยกใหญ่ เพราะแม่ของฉันท่านมีความเชื่อว่า คนที่กำลังท้องกำลังไส้อยู่นั้น ไม่ควรจะไปร่วมงานศพเป็นอันขาด เพราะมันถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดี แม่ก็บ่นฉันเรื่องนี้ยาวเหยียด จนฉันต้องทนฟังสักพัก ก่อนที่จะบอกแม่ว่าตอนนี้ฉันเริ่มรู้สึกง่วงนอนแล้ว ขอตัวไปนอนพักก่อน และในระหว่างที่ฉันกำลังวางสายกับคุณแม่ และกำลังจะเดินไปเพื่อเข้านอน ฉันก็ได้ยินเหมือนเสียงมีคนมาเคาะกระจกดังขึ้น ฉันเลยเดินไปส่องดูที่หน้าต่างบ้าน ที่ได้ยินเสียงด้วยความรู้สึกสงสัยว่าใครมาเคาะกระจกกัน แต่พอฉันเดินไปดูฉันกลับไม่พบใครเลย ฉันเลยคิดว่าบางทีอาจจะเป็นเพียงเพราะฉันหูฝาดไป หรือมันอาจจะเป็นเสียงลมที่กระทบผ่านบานหน้าต่างก็ได้ ในคืนนั้นฉันก็นอนหลับไปตามปกติ แต่แล้วในระหว่างที่ฉันกำลังนอนหลับอยู่นั้น ฉันก็เริ่มรู้สึกเหมือนกับว่าผ้าห่มที่ฉันห่มอยู่ถูกเลื่อนลงจากตัวของฉัน ก่อนที่ฉันจะรู้สึกเหมือนว่ามีบางอย่างที่เย็นเยือกราวกับว่าเหมือนมีบางอย่างที่เย็นเยือกราวกับน้ำแข็งมาสัมผัสผ่านหน้าท้องและลูบคลำที่ท้องของฉัน ฉันรู้สึกตกใจมากถึงกับสะดุ้งตื่นขึ้นมาในทันที ก่อนจะพบกับเงาสีดำร่างใหญ่ยืนอยู่ภายในห้องนอน ด้วยความตกใจฉันรีบลุกไปเปิดไฟดูและมองสำรวจดูรอบๆห้อง แต่ฉันกลับไม่พบใครเลย มันทำให้ฉันรู้สึกหวาดกลัวเป็นอย่างมาก ฉันไม่สามารถที่จะนอนหลับต่อไปได้อีกแล้ว ฉันจึงได้โทรไปหาแม่ให้มาอยู่เป็นเพื่อนฉันในเวลาดึกคืนนั้นเลย และไม่นานนักพ่อของฉันก็ได้ขับรถพาแม่มาจนถึงที่บ้านของฉันและถามฉันว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้น ทำไมโทรไปดึกๆดื่นๆร้องห่มร้องไห้แทบไม่เป็นภาษาแบบนั้นฉันจึงได้เล่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้พ่อกับแม่ฟัง และแน่นอนว่าพอพ่อของฉันฟังจบก็คิดว่าตอนขากลับจากงานศพนั้นฉันคงไปเผลอต้อนรับหรือเชื้อเชิญผีเร่ร่อนให้ตามติดฉันกลับมาที่บ้าน ยิ่งตอนนี้ฉันกำลังท้องกำลังไส้อยู่ด้วย จิตใจของฉันยิ่งอ่อนแอ พวกผีเร่ร่อนเหล่านี้มันอาจจะจ้องหาโอกาสมาตามติดกับฉันก็เป็นได้ พ่อบอกว่าคืนนี้ให้ฉันนอนพักผ่อนก่อน เดี๋ยวพ่อกับแม่จะนอนค้างคืนเป็นเพื่อน และในวันพรุ่งนี้พ่อจะจัดการกับเรื่องนี้ให้ คืนนั้นฉันจึงได้นอนหลับกับคุณแม่ของฉันที่มานอนเป็นเพื่อน ทำให้ฉันนอนหลับได้อย่างหายห่วงมากขึ้นเยอะ และในช่วงสายๆวันต่อมาคุณพ่อของฉันก็ได้เชิญพระรูปหนึ่งที่พ่อรู้จักมาที่บ้านของฉัน โดยพ่อบอกว่าพระรูปนี้ท่านมีวิชาอาคมในการไล่ผี พ่อเลยได้เชื้อเชิญท่านมาที่บ้านเพื่อปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปจากบ้านของฉัน พอพระท่านมาถึงก็เดินสำรวจดูรอบๆบ้านของฉัน ก่อนที่พระท่านจะมาหยุดยืนมองไปที่ห้องที่ฉันได้เตรียมเอาไว้ให้กับลูกเมื่อลูกเกิดมาพระท่านยืนนิ่งทำหน้าตาจริงจังอยู่ตรงห้องนั้นสักพัก ก่อนที่พระท่านจะพูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่ฟังดูดุดันว่า
เอ็งมาทำอะไรที่นี่ ที่นี่ไม่ใช่ที่ของเอ็ง
ไปซะไอ้วิญญาณเร่ร่อน แกไม่มีสิทธิ์มายุ่งเกี่ยวกับเด็กคนนี้
ถ้าเอ็งไม่ยอมไปดีๆแล้วก็ข้าจะจัดการกับเอ็งซะ
พระท่านพูดด้วยน้ำเสียงที่ดุดันและดูน่ากลัว ก่อนที่พระท่านจะได้นำขันน้ำมนต์ที่ได้เตรียมมาจากวัดสาดใส่ไปรอบๆห้องของลูกฉัน และท่านก็สวดบางอย่างอยู่สักพักใหญ่ๆ ก่อนที่ท่านจะหันมามองทางฉันและบอกกับฉันว่า ทีหลังถ้าได้ยินเสียงใครเรียกให้ดูให้ดีก่อน ว่าใครเป็นคนเรียกจะตอบรับโดยที่ยังไม่เห็นเลยว่าใครเป็นคนเรียก และพระท่านก็บอกอีกว่าวิญญาณผีเร่ร่อนมันตามมาเพื่อที่จะชิงลูกที่อยู่ในท้องของฉันเกิดแทน โชคดีนะที่รีบไปตามท่านมาก่อนที่มันจะทำอันตรายลูกในท้องของฉัน เมื่อฉันได้ยินดังนั้นก็รู้สึกตกใจเป็นอย่างมาก ก่อนที่พระท่านจะทำพิธีการปัดเป่าวิญญาณให้ออกไปจากบ้านของฉัน เมื่อพระท่านกลับไปแล้ว ฉันก็ถูกคุณแม่ของฉันดุเรื่องที่คุณแม่เคยเตือนแล้วว่ากำลังท้องกำลังไส้ในช่วงนี้ ห้ามไปงานศพเด็ดขาด โบราณเขาถือว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดี เพราะคนท้องในช่วงนี้นั้น จะถือว่าเป็นช่วงที่มีจิตใจที่อ่อนแอเป็นที่สุด ทำให้พวกผีเร่ร่อนหรือสัมภเวสีมันตามติดกลับมาได้ง่าย แต่ฉันก็ไม่ฟังที่แม่พูดจนเกิดเรื่องไม่ดีขึ้น ซึ่งอาจจะเกิดเรื่องร้ายกับลูกฉันก็ได้ หลังจากวันนั้นแม่ของฉันก็ไม่ยอมปล่อยให้ฉันอยู่บ้านคนเดียวอีกเลย เพราะคุณแม่ของฉันเป็นห่วง กลัวว่าฉันกับลูกจะเกิดอันตรายอะไรขึ้นอีก จริงๆ แล้วเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้ เป็นแค่เรื่องหนึ่งในเรื่องผีสางเรื่องแปลกๆที่ฉันได้พบเจอในระหว่างการกำลังตั้งท้อง เพราะนอกจากเรื่องนี้ในช่วงที่ฉันตั้งท้องอยู่นั้น ฉันก็มักที่จะเห็นเหล่าดวงวิญญาณตามท้องถนนอยู่บ่อยครั้ง มันก็ไม่ได้มีอะไรมาก ฉันแค่คิดว่าในระหว่างที่ฉันกำลังท้อง ฉันอาจจะมีเซนส์บางอย่างทำให้ฉันมองเห็นพวกผีได้ง่าย หลายครั้งที่ฉันเห็นพวกดวงวิญญาณเดินผ่านหน้าบ้านของฉันไปยังเหม่อลอย มันก็ดูน่ากลัวเหมือนกันนะฉันเลยมักที่จะไปทำบุญให้พวกเขาในทุกครั้งที่ฉันเห็นพวกเขา เพราะบางทีพวกเขาอาจจะมาเพราะอยากได้ส่วนบุญจากฉันก็ได้ และเรื่องราวทั้งหมดก็มีประมาณเท่านี้นะคะ แล้วทุกคนเคยได้ยินเรื่องที่คนท้องมักจะมองเห็นผีหรือมีเซนส์แปลกๆบ้างไหมคะ หรือคุณแม่ของคุณตอนที่ตั้งท้องเคยเห็นผีกันบ้างหรือเปล่า ยังไงอย่าลืมลองไปถามและมาเล่าให้เพื่อนๆและมิ้นฟังที่ใต้คอมเมนต์ด้านล่างกันได้นะคะสำหรับวันนี้มิ้นต้องขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ